การประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนยังคงหารือถึงเหตุผลของร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งทางกรรมาธิการมีมติเสียงข้างมากให้เข้าสู่การพิจารณาในมาตราแรกโดยนายพิเชษฐ์เชื่อเมืองพาน สสพรรคเพื่อไทยเสนอให้ปิดอภิปรายในส่วนของเหตุผลและให้ลงมติโดยกรรมาธิการเสียงข้างมากเสนอให้คงเหตุผลตามร่างเดิมไว้ส่วนกรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้ขอสงวนคำแปรยติไว้ การประชุมได้เข้าสู่การพิจารณาในในมาตราหนึ่งพระราชบัญญัตินี้พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชน โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์สสพรรคเพื่อไทยได้เสนอให้มีการแก้ไขเป็นพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับคนไทยให้อภัยซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนาชาติไทยให้แก่ซึ่งผู้กระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองแสดงความคิดเห็นของประชาชนทางนี้กรรมาธิการเสียงข้างมากขอสงวนให้คงร่างเดิมไว้ ส่วนการพิจารณาในมาตราสองพระราชบัญญัตินี้ให้บังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนายจิรายุยังได้เสนอให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงเป็นพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับทันทีในวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยกรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้ขอสงวนคำแปรยติไว้ ขณะนี้กำลังเข้าสู่การพิจารณาในมาตราที่สามที่เกี่ยวกับเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมืองตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่เป็นความผิดต่อไปและให้ผู้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงค่ะ